สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพามาชมเกม ออนไลน์เช่นเดิมนะครับ เป็นเกมเร็ว ห้า นาทีนะครับ เล่นกับผู้เล่นก็ พันเจ็ด พันแปด บวกนะครับ ประมาณนี้ช่วงนี้ เป็นเกมม้าซ้ายนะครับ ม้าซ้าย เป็น รูปแบบไหนนะครับ มาดูม้าซ้ายนะครับ เป็นสามเบี้ยนะครับ สามเบี้ยกลางเลยนะครับ อันนี้ยุคก่อนๆนิยมเดินนะ ยุคนี้ก็โอเคนะ เล่นได้หมดนะครับ สามเบี้ยกลางนะครับ อยู่ที่สีดำจะเดินแบบไหนแค่นั้นเอง ก็หักเบี้ยให้สูง หรือ ออกข้างซ้ายไปก่อน เอฟ ห้า หรือจะเป็นด้านขวาหน้าม้าก็เล่นได้หมดนะ แต่ในเกมนี้สีดำเดินตัวนี้นะครับ ตรงกลางไป ก็คือเท่ากับกันนะ เท่ากับกินหมดมันก็เท่ากับนะครับ กินหมด โอเค มันจะเป็นทรงนี้นะ จากที่สีดำจะเดิน เป็นม้าอะไรนะ ม้าเทียมก็เลยเป็นม้าขวาแทนนะครับ เพราะว่าม้ามันสูงแล้วมันจับเบี้ยตัวนี้ แล้วก็ขุนมัน ขุนก็จะเลือกเก็บตรงกลางได้ หรือจะเก็บด้านข้างก็ อันนี้แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้ แล้วแต่เหตุการณ์นะ อันนี้ สีดำเล่น เก็บตรง ข้างนะ ข้าง เข้าข้างนะ ขุนเข้าข้าง มันก็จะเป็นทรงนี้แหละครับ ตรงขวามือ ขวามือสีดำ ก็อาจจะทิ่ม แล้วโคนขึ้นไปนะ แอดมินเล่นแต้มนี้นะ ทิ่ม แล้วก็เอาม้าไปยืน แล้วก็โคนขึ้นไป เพราะว่ารูปเล่นมันก็น้อยแล้ว โครงสร้างมัน ตรงกลางมันตันแล้วนะ เออ เอา เอาโคนขึ้นไปให้ม้ามาตัดนะฮะ เป็นม้ากับ ม้ากับโคนก่อนนะครับ ผูกไว้ก่อน จังหวะนี้ขาวมากิน ยกมาไล่ หลบ โอเค ได้กินหนึ่งตัว โคนแรกกับม้านะครับ ได้กินหนึ่งตัวมันก็ ถ้าพูดตามศักดิ์หมาก็สีขาวก็จะได้เปรียบนิดหนึ่งโคนเบี้ยแลกกับม้า แต่ตำแหน่งเรือมันมันเริ่มติดแล้วนะ ทีนี้ก็มีการ ล็อกเรือนะครับ โอ้โห สีขาวแจกนะครับ แจกรถแหลกแจกแถมนะครับ ต้องกินหรือไม่กินนะครับ เพราะว่าถ้าลุกมาก็ยังไม่มีอะไร มีตัวผูกถึง สองตัวนะ สามารถติด ติดเรือได้เลยนะ โอเค ถึงตรงนี้ เอาไปไล่เรือก่อนนะ ให้ ให้เรือมันติดติดไปก่อนนะ กลับโคนก่อน มาโคนไปบังไม่ให้ม้ามาทีนี้จะทำการล็อกเรือแล้วมั้ง ส่วน สีขาวเขาพยายามรื้อนะครับเพราะว่า ตรงอื่นเล่นไม่ได้นะ ก็รื้อออกมาตรงนี้ก็จะกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยคืน ดำผูกก่อนนะ ให้ช้าสุดนะขุนขึ้นกินได้นะครับกินได้ก็เท่ากับกลับมาบวก บวกเบี้ยอีกหนึ่งตัวโอเคแต่เรือติดนะ ก็เลย สีดำออกเรือสองฝั่งเนี่ยโอ้โหแรงนะสองข้างเลยนะ ถามว่าถ้าสีขาวกินลุก เอาม้ากินโคนขาดนะแต่ จริงๆแล้วเป็นการกับดักนะ หรือ ฆ่าตัวเองก็ไม่รู้นะถ้ากินปุ๊บเนี่ยถ้าขุนขึ้นเอาโคนมาโยน อืมเหนื่อยเหมือนกันนะ โคนมาโยนนะ แต่อาจจะโดนลุกก่อนนะประมาณนี้นะวัดใจนะแต้มนี้ ขาวไม่กล้ากินนะ ก็เลยเดินลุกไปก่อน อ่าขุนปิดก็เลยจบเลยนะแต้มนี้ ตัวนี้ขาดนี่จบเลยนะ มันกินแล้วมันโอ้โหเยอะนะตรงนี้ซ้ายขวาเลยนะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะ ทีนี้ดำจะจัดการเนี่ยจังหวะนี้โอ้โหได้ได้เปรียบแล้วนะ โคนขึ้นไปผูกไล่เรือด้วย นี้ก็เรือมากดเพราะมีอยู่ตาเดียวนะครับ ขุนขึ้นแล้วไม่สนแล้ว เพราะว่าอาจจะมีรูปลูกจนหรือเปล่า หรืออาจจะมีกินลอยตรงนี้นะปึ้ง ปึ้ง อ่ะมาดูต่อนะครับ ไม่กินนะครับเอาม้ามาลุกจนจนลุกแล้วก็กินลุกคาดตรงนี้ แล้วก็มีลุกด้านนี้โอ้โห โอเคดูต่อนะดูขาวขาวเอา ม้ามาขวางไม่ให้เรือออกก่อน แล้วก็ อืมจริงๆเอาเอามาลุกนี่ แพ้เลยนะ แพ้ไหม เออแพ้เลยนะเนี่ย เสียโคน ถ้าไปตากดก็โดนลุกกินเรือฟรีก็ไม่เห็นนะ แต้มนี้ง่ายนะไม่เห็น ไปเดินตานี้ ไปโชว์นะครับไปโชว์ของนะครับลุก ไม่ดีนะตานี้ไปโชว์เฉยๆได้ได้แค่โชว์นะครับตรงนี้ ไม่ดีนะตรงนี้เป็นลูกโชว์เฉยๆจริงๆนี่น็อกเลยนะมารุก ไปทางนี้ก็ขุนโคนขาดขึ้นไปตากดก็ กินเรือฟรีลุก ตรงนี้ก็ได้ม้ากับโคนนะ โชว์เฉยๆนะ โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ไม่มีอะไรจะเสียเลยนะ กินอยู่ในตากดนี่ ดูแล้วยากอะเพราะยังโคนขาดอีก โอ้อันนี้ ใช้แต้มมั่วซองนะครับมั่วซอง โดนเปิดลูกก่อนนะครับมั่วซอง โดนกินลูกอีกครับมั่วซองแล้วก็มาลุกจน สวยงามนะครับสองม้า แต่ผิดพลาดตรงนี้นะ มาดูทีหลัง นี่มีม้าลูกก็ชนะง่ายนะจับเลยนะถ้ามาลูกเพราะโคนฟรีตัวนะ โคนฟรีแล้วจับเม็ดด้วย โอเคครับเป็นเกมเร็วสนุกสนุกนะครับม้าซ้ายปูสามเบี้ย สู้กับม้าขวานะครับโคนคู่ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ